สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ สายไหมมณีรัตน์หายไปนานอัปเดตภาพล่าสุดคุณแม่ลูกสอง เปิดภาพล่าสุดสายไหมมณีรัตน์หรือม่น อกเกือบหักแอบรักคุณสามีคุณแม่ลูกสอง ยังจำกันได้ไหมสายไหมมณีรัตน์ธรรมนีวงศ์ผู้รับบทบาทพี่มนแฟนสาวของพี่ริที่รับบทโดยโยงอามแชร์ในละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ปัจจุบันแต่งงานเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วล่ะจ้า สายไหมมณีรัตน์เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2535 เดิมนามสกุลว่าศรีจรูญ เธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิทยาการจัดการการสื่อสาร หลักสูตรนานาชาติ เริ่มต้นเข้าวงการเมื่อปี พ.ศ. 2555 โดยได้รับเข้าการชักชวนจากโมเดลลิ่ง ผลงานชิ้นแรกคือ โฆษณาธนาคารไทยพาณิชย์คู่กับโกติค่ะ มากไปกว่านั้นสายไหมได้เริ่มงานแสดงมาตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายแล้ว โดยได้รับคัดเลือกให้แสดงในเรื่องน้ำใสใจจริง The Musical ในปี 2553 อีกด้วยค่ะ และยังได้ร่วมงานแสดงในละครเรื่องวิวาห์พระสมุทรที่ลานเจษฎาบดินทร์ในปี พ.ศ. 2554 และในปี พ.ศ. 2555 ได้ร่วมแสดงในละครเวที เรื่องปริศนา The Musical ในบทซีรีพี่สาวคนกลางของปริศนาค่ะ ก่อนจะมีโอกาสได้เล่นโฆษณาหลายๆตัวเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยาของค่าย GTH ก่อนจะได้ร่วมงานกับแอนทองประสม เมื่อแอนเห็นแววจึงพาไปเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 ค่ะ โดยละครเรื่องแรกกับทางช่อง 3 คือเรื่องข้าบดินทร์ในบทบัว และได้มารับบทบาทพี่มนแฟนสาวของพี่ริ ที่รับบทโดยโย่งอามแชร์ ในละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีค่ะ ส่วนในด้านชีวิตส่วนตัวของสายไหมนั้นได้แต่งงานกับหยางธีรคุปธรรมมณีวงศ์ซึ่งเป็นทายาทผู้นำเข้ารถหรูออดี้ไทยแลนด์หลังจากคบหาดูใจกันเป็นเวลากว่า 4 ปีค่ะ โดยมีลูกชายด้วยกัน 2 คนค่ะ คือน้องซันซันกับน้องเทียนเทียน ว่าแล้วเราไปรับชมภาพล่าสุดของคุณแม่ลูกสองคนนี้กันค่ะ เป๊ะปังมากแม่ ขอขอบคุณแหล่งที่มาจาก Daily Express ด้วยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ